สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะมารีวิวที่ดินทำเลศักยภาพนะคะ อยู่บนถนนบางนา-ตราดกม.ที่ 36 นะคะ ที่ดินแบ่งขายในวิจิตราธานีนะคะ ย่านบางนา-ตราดนะคะตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แปลงนี้ค่ะอยู่ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมเวลโกนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ใกล้ทางด่วนและมอเตอร์เวย์นะคะ ที่ดินนะคะเป็นที่ดินเปล่าแบ่งขายนะคะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ ท้ายแปลงอยู่ติดเลคนะคะ แล้วก็หน้าแปลงอยู่ติดถนนค่ะ และมีความสะดวกสบายในการเดินทาง เพราะใกล้ทางด่วนและมอเตอร์เวย์นะคะ ความประทับใจแรกนะคะที่เดินทางเข้าใกล้วิจิตราธานีนะคะ คือความยิ่งใหญ่และความหรูหรา คือเอกลักษณ์ของวิจิตราธานีนะคะ เริ่มจากซุ้มประตูทางเข้าที่หรูหรา กว้างใหญ่นะคะถึง 100 เมตรนะคะ ด้วยสถาปัตยกรรมของยุโรปนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะของที่ดินแบ่งขายนะคะ คือองค์การบริหารส่วนตำบลหอมศีลนะคะ วัดสุคันธสีมารามนะคะ นิคมอุตสาหกรรมเวลโกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ยกตัวอย่างแปลงนี้นะคะ คือแปลงหมายเลขที่ 25 ถึง 31 นะคะ ที่ดินที่เรานำเสนอวันนี้นะคะ แปลงละประมาณไร่เศษค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ตารางวาละ 18,000 บาทค่ะ ซึ่งปกตินะคะ เราขายตารางวาละ 25,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ และชื่นชอบนะคะ นัดชมที่ดินได้ค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างที่นำเสนอนี้นะคะ นัดชมที่ดิน ซื้อที่ดิน ติดต่อคุณตุ๊กนะคะโฉนดพร้อมโอนมากๆเลยค่ะ สนใจค่ะ จองแปลงละ 100,000 บาทนะคะ ที่ดินแต่ละแปลงนะคะ ก็เนื้อที่ไร่เศษๆค่ะ อย่างเช่น แปลงหมายเลขที่ 25 นะคะ ก็เนื้อที่ 436 ตารางวานะคะ แปลงหมายเลขที่ 26 เนื้อที่ 420 ตารางวานะคะ แปลงหมายเลขที่ 27 420.7 ตารางวานะคะ และแปลงหมายเลขที่ 28 425.7 ตารางวา แปลงหมายเลขที่ 29 406.3 ตารางวา แปลงหมายเลขที่ 30 413.2 ตารางวา และแปลงที่ 31 เนื้อที่ 409.7 ตารางวานะคะ ทุกแปลงนะคะ เราจัดโปรโมชั่นตารางวาละ 18,000 บาทค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ของโซนแปลงหมายเลขที่ 31 นะคะ จุดนี้นะคะคือจุดที่ตุ๊กถ่ายให้ดูนี้คือจากแปลงหมายเลขที่ 31 ไปหาแปลงหมายเลขที่ 25 นะคะ โซนนี้นะคะท้ายแปลงจะอยู่ติดเลคทุกแปลงเลยค่ะ บรรยากาศดูร่มรื่นสวยงามค่ะ หน้าแปลงนะคะ มีต้นมะฮอกกานีนะคะ หน้าแปลงทุกแปลงเลยค่ะ นี่คือโซนถนนด้านหน้านะคะ กว้างใหญ่มากๆค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อหาตุ๊กเลยนะคะ เบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ นัดชมที่ดิน ซื้อที่ดินนะคะ ติดต่อหาตุ๊กด่วนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ